พอดีมาเบิ่งคุณยายสนิท เพิ่นกำลังเก็บตั๊กแตนครับ จับตั๊กแตนพู้นน่ะ
ตั๊กแตน
เลี้ยงบ่ได้เกลือข้าวเกลือน้ำก็ใหญ่เป็นก็ยังว่า
เอาหญ้าให้กินก็
เออ เอาแต่ใบตองให้กินง่ายๆ ก็ง่าย ตรงนี้นึง
ตั๊กแตนขาย
เออ
สนใจทักมาเด้อ
มันมีไข่บ่ล่ะอยู่ในนี่
ไข่เด้ ไข่มีอยู่เด้
ครับ
ตัว ตัวแม่มันจะท้องใหญ่แบบนี้
ครับ 100 ให้เบิดบ่ล่ะ อย่าเอาหลายปานใดเด้ บ่เอาเบิดติ
เต็มถุงพู้นแหล้วเว้ย
อ๋อ ตั้ง 3 ขีด
2 ขีด เกือบ 3 ขีด
อ๋อ 100 บาทนี่ประมาณเกือบ 3 ขีด
แม่น
ครับ
ขีดละ โอ้ 40 บาท
คันคิดเป็นโล โลเท่าไหร่เกาะ
โลละ 400
โล 400 เด้อครับเด้อ โล 400 นี่คือ
จับ
พู้นน่ะ มันหลายนี่ตั๊กแตน เออ เลี้ยงเล่นๆ หัวๆ กันนั่น กินแต่ใบกล้วย
นี่ ตัวใหญ่
โอ้ ครับ อันนี้อยู่บ้านสำโรง ตำบลสำโรง อำเภอนาเชือก จังหวัดสารคาม แต่ว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังนิยมเลี้ยง
เพิ่นนิยมเลี้ยงเป็นอาชีพครอบครัวง่ายๆ เสริม กินตั้งแต่ใบกล้วยเบิ่งแหน่ เอามาเท่านี้ อัน
กล้วยก็ได้
ใส่ถาดมันไปใส่หั่น ถาดไข่มันไปใส่หั่น
เก็บแล้ว
อ๋อ ห้วย มันไข่แล้วล่ะตินี่
ไข่แล้วเด้
อ๋อ
บ่เอาหลายแหม
เออ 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 อ๋อ เพาะฮอดไข่เอง
บ่เอาหลาย บ่เอาหลาย
มันสิออกมาได้เลย
เอาหลายเลี้ยงบ่ไหวเด้ บ่เอาหลาย
คันเอาหลายเลี้ยงบ่ไหวครับ เพิ่นว่า
เลี้ยงบ่ไหว
มันแพร่ดี
พันธุ์ขีดหนึ่งก็ได้หลายหรอก
พันธุ์นี้เอามาแต่ไสล่ะพันธุ์นี้
พันธุ์นี้ก็เอามานำเพิ่น เพิ่นพาเลี้ยง
เขาเอิ้นว่าพันธุ์หยัง พันธุ์ตั๊กแตนอีหมูบ่นี่คือหยังนี่
ตั๊กแตนหยัง
มันตั๊กแตนปาทังกาเด้ ตั๊กแตนอีหยังนอนนะครับ คุณนะ
พาเลี้ยงเนาะ ชาวบ้านเพิ่นพาเลี้ยง
นะครับ คุณนะ โอ้ ไหนว่า ต้องเลี้ยงตากแดดจังซี่เนาะ
แม่น มันมักแดด
มันมักแดดๆ จังซี่ นี่ครับ เรือนโรงเป็นจังซี่ ถ่ายให้เบิ่งพอดี
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย กินใบกล้วยกับกินใบหญ้า ใบหญ้าก็ได้ พู้น นี่สวนหญ้าเพิ่น เลี้ยงจักมื้อก็ได้กินนี่
เดือนครึ่ง
เลี้ยงเดือนครึ่งได้จับแล้วครับ นี่ เบิดใบกล้วยบ่พอต้นดอกติ ตั๊กแตน แต่ว่าส่วนมากแล้ว สมัยกี้มีแต่ไปหาไต่ยามมื้อคืนเนาะ
เนาะ แม่น
ซุมื้อนี้ ให้ว่าบ่อึด เลี้ยงกินเอา นะครับ สนใจมาซื้อไปคั่วกินครับ บ่สนใจเอาไปเลี้ยง ครับผม